Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของพี่ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง เอ ที เอ็น k2 เนาะพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ด้วยนะครับ เมื่อไหร่จะสองหมื่นเนี่ย โอ้ใจจะขาดแล้ว อีกนิดเดียวแล้วครับน้องๆช่วยๆกันนะใครมีเพื่อนเยอะๆก็ ไปบอกเพื่อนให้มากดติดตามพี่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาดูคลิปพี่ก็ได้เนาะแต่ถ้าใครอยากได้ ไอ ดี ก็มาดูคลิปพี่นะครับเผื่อแบบพี่ฟุก แจก ไอ ดี คลิปไหนขึ้นมาก็ถือว่าเป็นโชคดีไปนะครับอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับน้องๆบางคนบอกว่าพี่ผมมาไม่ทันนะผมเพิ่งเลิกเรียนอะก็ ก็จะทำไงได้ครับน้องๆเพราะว่าพี่จะลงคลิปประมาณ หนึ่งวันนะพี่จะต้องลงคลิปหนึ่งคลิปนะครับแต่ถ้าไม่ลงก็คือไม่ลงเลยหนึ่งหนึ่งวัน พี่จะลงประมาณสักอืม กี่โมงอะ อ้าว ก็มีสองเวลาพี่บอกไม่ถูกอะถ้าพี่ตัดไม่ทันก็ เอ้ยถ้าพี่ตัดเสร็จเร็วอะพี่จะลงประมาณสิบเอ็ดโมงเช้านะครับสิบเอ็ดโมงครึ่งไม่เกินเนี้ยแต่ถ้าพี่ตัดไม่ทันพี่จะลงช่วงเย็นนะครับน้องๆก็คือประมาณ สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเนี่ยไม่เกินเนี้ยพี่ก็เลยขอให้น้องๆกดกระดิ่งไว้นะครับมาสมัครสมาชิกมา อ้าวอันนี้นี่หว่า เดี๋ยวขอสมัครเป็นอะไรดีอะ K K ศูนย์แล้วกันนะครับ เค โอ ใส่รหัส ใส่บ้านเลขที่ลงไปได้ไหมเนี่ยสมัครได้ไหมอะเฮ้ยสมัครได้ โอ้ยก่ออีกแล้ว เค ศูนย์ เค โอ อ้าวมา เติมเงินกัน โอ้โหรูปขึ้นช้า เน็ตกาก พี่เป็นคนชัยนาทนะครับบางคลิปพี่อาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะก็พี่ไม่รู้ตัวนะว่าพี่พูดเหนื่อยนะครับน้องๆเพราะว่าพี่ตกใจนะลุ้นจัดมาเติมเงิน แล้วก็ เดี๋ยวพี่ไปสร้าง wallet ในโทรศัพท์ก่อนนะครับเพราะว่าพี่ต้องเข้าเฟซในคอมอีกไปก๊อปลิงก์แล้วก็มาวางอีกนะครับน้องๆ ไปเติมเงินกัน เอ้า เงินไม่เห็นเข้าวะ หรือว่าใส่สองอ่างเปาผิดวะรีใหม่ดิเอ้าเข้ามาแล้ว โอ้โหเน็ตยังกากแล้วแล้วจะสุ่มได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย ไป เกมสุ่มของขวัญมาครับเอ้ยเกมสุ่มของเมื่อกี้ไปเติมลิงก์อ่างเปาของขวัญมาพูดของขวัญเฉย โอ้ดูเน็ตพี่สิครับน้องๆแล้วพี่จะได้ไอดีไหมเนี่ย แต่เว็บนี้เขาไม่ดังนะครับแต่พี่เห็นไอดีออกแบบเยอะอะพี่ก็เลยมาแบบ ลองเป็นแนวทางในการแบบสุ่มแทนน้องๆนะครับน้องๆไม่ต้องไปสุ่มนะเดี๋ยวพี่สุ่มเองนะครับมาเกมสุ่มไอดีนะครับ อ๋อ โอเค ทางละเก้าสิบเก้าทุกเว็บก็คือเก้าสิบเก้าอยู่ดีเนี่ยไป เพราะว่าพี่ตามล่า ไอ ดี เก้าสิบเก้าเออใครมีเว็บแนะนำก็คอมเมนต์ได้นะครับโอ้กล่องปริศนาน่ากลัวว่ะ อ่ะคืออะไรวะแค่นี้เหรอ คืออะไรวะไอ้เหี้ยเก้าสิบเก้า point ก็คือสุ่มฟรีนี่สี่ร้อยเท่าเดิมกดต่อ ก็นึกว่าได้ ไอ ดี ไปไปปักธงปักธงสวยสวย สวยแล้วสวยแล้วดีปักธงหมดโอ้โห จบแล้วไป แต่พอยไม่ยุบไปกวดสุ่มต่อ เฮ้ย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 ไอดีท่าทาง หมดอ้าวไอเหี้ยไม่หมดไอดีท่าทางออกเหรอวะนี่นะครับน้องๆเมลกับรหัส ยังเหลืออีกสามร้อยอ่ะ เติมมาสี่ร้อยสุ่มฟรีไปหนึ่งสุ่มฟรีไปสอง อะไรวะงงว่ะเฮ้ย ได้ดีเฉย ไอ้เหี้ยแล้วเติมมาอย่างเยอะเติมมาสี่ร้อย ทำไงดีอะทีเนี้ย ก็เก็บไว้ในนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่มาทำคลิปอีกนะครับน้อง เพราะว่าพี่กลัวสุ่มไปแล้วพอยหายนะครับเดี๋ยวมันจะเสียนะครับน้องๆไหนๆเราก็ได้มาแล้วเนาะ
นี่นะครับน้องๆโอ้โหแบบปืนอัพเวลเพียบอะพี่เห็นตอนแรกตกใจเลยอะครับน้องๆเพราะว่าโอ้โหมีแบบหลายกระบอกเลยแล้วแล้วนี่นะครับปักธงไก่เฮ้ยอะไรไก่วะไอ้เหี้ยปักธงใหม่บอกปักธงไก่เฉยเลย พี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับน้องๆไอ้ท่าปักธงเนี่ย แต่ก็แค่ปืนอัพเวลก็สุดแล้วอะไอดีเนี้ยพี่ว่าสุดจะ <laughs> นี่นะครับโอ้โห ใครเคยเห็นก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับแต่พี่ไม่เคยเห็นนะครับน้องๆก็เอาเป็นว่าก็แอคพอสมควรเนาะเอาเป็นว่าวันนี้พี่ไปก่อนแล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย